I'm alive, thanks to you. Now I can breathe.
สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ETH Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป วิดีโอสั้นๆนะครับ เป็นทริคง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ เลี้ยงไวเวิร์นนะครับ ในเกมนี้เนี่ยมันมีไวเวิร์นอยู่หลายชนิดนะครับ ตั้งแต่ไฟ น้ำแข็ง สายฟ้าแล้วก็พิษนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยมีวิธีเลี้ยงที่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า ไอเรื่องการ take care นะครับเนี่ยแบบเนี้ยในการ take care เนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ บางครั้งคือให้ป้อนนมเราก็ต้องไป ยิงตัวแม่มันให้สลบใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเอานมมา ซึ่งหลายครั้งก็อาจจะไม่มีนม drop หรือว่าบางครั้งก็ drop เล็กน้อย ซึ่งมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า ในกรณีเนี่ยผมจะมาแสดง trick อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีปัญหากับการหานมไวเวิร์นหรือว่าหาไม่ได้หรือไม่อยากจะหาเป็น trick สั้นๆ ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมแสดงให้ดู สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ อุปกรณ์ก็ต้องมีนี่ครับ cryopod empty cryopod empty ขออภัยครับ กระตุกเล็กน้อยเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้ empty cryopod เนี่ยมันมีความสามารถในการดึงสัตว์เข้ามาอยู่ใน มันก็เหมือนกับโปยบอลนะครับ เคยดูโปเกมอนใช่ไหมครับ เนี่ยมันคือเหมือนกับโปยบอลครับ แต่มันอยู่ในเกม Ark เนาะ แล้วก็สามารถนำเข้ามาสู่ในนี้ได้ พอดึงเข้ามาเสร็จใช่ไหม เราก็สามารถทำให้มันเนี่ย ปล่อยออกมาอีกครั้งนึงก็คือเราจะโยนมันอีกครั้งเนี่ย เราก็กดคลิกซ้ายเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือดูดไปครั้งแรกให้เข้ามาก่อนแล้วก็โยนออกมา ซึ่งพอทีเนี้ย มันเอาตรงเนี้ยมาใช้กับตัวไวเวิร์นได้ โอเค อย่างกรณีเนี่ยมันไม่ได้ต้องการนมนะครับ เห็นไหม Poison Wyvern want to cuddle with you ก็คือผมกด E ทีเดียวอ่ะ มันก็คือแบบค่า imprint มันก็จะขึ้นเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าใครที่แบบ สำหรับคนที่ค่า imprint ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟทุกคนไม่เหมือนกันนะ เซิร์ฟผมเนี่ยไม่ได้ตั้งอะไรเพิ่มเลย เพราะฉะนั้นกว่ามันจะขึ้นค่า take care ในนานมาก แต่ว่าพอขึ้นแล้วครั้งเดียวคือเสร็จงานเลย เพราะฉะนั้นในกรณีผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยน หรือว่าหมุนการแก้ปัญหาไอ้พวก ขอนมอ่ะไอ้พวกขอนมไวเวิร์นอ่ะถ้าไม่อยากเลี้ยงด้วยนมไวเวิร์นนะครับอันนี้เดี๋ยวในกรณีเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นยังไง อ่ะผมดึงตัวไวเวิร์นเข้าไปในนี้ก่อนครับ อธิบายง่ายนะครับ ตามหลักการแล้วแหละ คือไอ้พอไวเวิร์นมันเข้ามาอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมครับ คือมันสถานะของมันก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย คือเมื่อถูกปล่อยออกมาครับไวเวิร์นมันจะถูก เปลี่ยน คำขอเหมือนมันสุ่มอะครับ มัน random นะผมเคยลองหลายครั้งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะสุ่มอะไรมาครั้งเนี้ยเดี๋ยวผมปามาดู เนี่ยครับเห็นไหม Poison Wyvern want to cuddle with you อ๋อมันนี่มันยังสุ่มเป็นตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองรออีกรอบนะ รอให้มัน cooldown เสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ300วิเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกที ตอนมันจะสุ่มนะครับ random คือมันจะสุ่มไปเรื่อย บางทีมันก็ซ้ำซ้ำมันเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอสักครู่นะครับ เฮ้ยอยากกินก็ไปดิ โธ่เอ้ย โอเคครับผมก็ตอนนี้มัน cooldown เสร็จแล้วนะ มาลองดูกันอีกรอบดีกว่าว่ามันจะ มีการเปลี่ยนไหมตอนนี้มันต้องการให้ผม cuddle อยู่นะครับไม่ได้จะ cuddle ไปว่าอะไรนะ ที่ผมจำได้คือกด E ไปครั้งเดียวใช่มันจะแบบค่า imprint มันจะขึ้นเลยนะครับ ไอ้เมื่อกี้ มันจะมีรู้สึกว่ามันจะมี wanna walk with you อย่างเงี้ยคือแบบอยากให้คุณพาเดินเล่นกับให้ป้อนนมให้มันอะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะสุ่มไหมในรอบนี้ นี่ครับ poison wyvern want to go on a walk with you เห็นไหมครับมันเปลี่ยนแล้วคือจะเห็นได้ชัดว่ามัน random แต่ว่าในกรณีเนี้ย มันสุ่มใหม่ให้กลายเป็นเดินกับคุณ ซึ่งมันก็สามารถเปลี่ยนจากที่แบบขอให้เราป้อนนมให้มันอะไปเป็นอย่างอื่นได้ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเอานมให้มันกินอะคือมันเลี้ยงได้อยู่แล้วครับจริงๆ ทั่วไปจริงๆเซิร์ฟทั่วไปจริงๆที่เขาปรับกันคูณเยอะๆเขาก็เลี้ยงกันปกติใช่คือแบบจะใช้นมหรือไม่นมใช้นมอันนี้ก็คือแล้วแต่คนที่ชอบไงแล้วก็ในกรณีที่ผมมาสอนก็คือว่าเนี่ย คือคนที่ปรับเซิร์ฟไม่คูณเยอะๆอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เล็กน้อยคือบางคนแบบเขาก็อยากได้เหมือนก็ไปเอามาได้แต่เหมือนไม่อยากไปช่วยไปจับอะไรเงี้ยแบบเล่นคนเดียวอาจจะเหนื่อยอะไรเงี้ยก็เป็นทริคเล็กๆสั้นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผมสำหรับทริคการเปลี่ยน ไอค่า take care ของ ไวเวิร์นนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้ cryopod กับจูดเข้าบอลแล้วก็ป่ามามันจะสุ่ม random ใหม่นะครับสำหรับค่า take care ก็ สำหรับคนที่ มีเซิร์ฟเป็นของตัวเองหรือเล่นเซิร์ฟตัวเองแบบเล่นง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากก็สำหรับนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับทริคสั้นๆ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Why we lose.